สวัสดีครับ เดี๋ยวพาไปดู SCADA Genesis หกสิบสี่ นะครับ อ่ะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอ SCADA Genesis หกสิบสี่ ที่ผมเขียนขึ้นมาไว้เนาะ อ่ะผมสามารถที่จะ trig ตัวหุ่นยนต์ ผ่านตัวปุ่มกดที่ตัวหน้าจอคอมพิวเตอร์ได้เลยนะครับ ก็ มันก็จะ trig เหมือนกันกับผมกดปุ่มที่ตัว เอช เอ็ม ไอ ตรงนู้น เนาะ แล้วก็ เหมือนกับที่ผมกดปุ่ม Trigger เลยนะครับ อ่า ก็หุ่นยนต์ก็จะทำงาน แสดงว่าตัว SCADA Genesis หกสิบสี่ อันนี้ครับ มันก็สื่อสารกับตัวคอมพิวเตอร์ อ่า คอมพิวเตอร์สื่อสารกับตัว PLC ได้หลายๆตัวนะครับ และที่นี้ผมก็ดึงมา สี่ ตัวเลยเนาะ เนี่ย PLC หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ตัวสถานะของ robot ตัวที่สามด้วยก็คือตัวนู้นนะครับ อ่ะผมก็จะคลิกไปอีก ชิ้นงาน ในระบบเนี้ยผมมีแค่เจ็ดชิ้นนะ ก็ อ่ะอย่างเช่นผม trig เนี่ยมันก็หมายถึงหุ่นยนต์ชิ้นที่หนึ่งมันผลิตเสร็จนะครับ มันก็ถึงจะ trig ไปตัวที่สองนะครับอ่าตัวที่สองมันก็จะนับชิ้นงานไปเรื่อยๆนะครับ อ่าอันนี้ก็คือสถานะของการที่มอเตอร์มันหมุนเนาะ หมุนซ้ายหมุนขวานะครับ หุ่นยนต์ตัวนู้นก็จะทำงานจัดเรียงนะครับ จัดเรียงสินค้าเนาะหุ่นยนต์ตัวนู้นนะครับเมื่อมันวางมันก็จะนับเป็น ชิ้นที่สาม ผมก็จะทริกไปอีก แบบนี้นะครับ เขาก็จะทำงานไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ไอตัว PLC อีกตัวหนึ่ง ก็คือตัวนู้นตัวข้างล่างเนี่ยครับที่ผมเชื่อมต่อกับตัว หุ่นยนต์ขนส่งอัตโนมัตินะครับ ในตัวของ Data ตัวหุ่นยนต์ขนส่งอัตโนมัติเนี่ยผมสื่อสารว่าถ้ามันเป็นหนึ่งร้อยเนี่ยให้หุ่นยนต์ เอ็ม ไอ อาร์ หุ่นยนต์ขนส่งอัตโนมัติเนี่ย มัน standby นะครับ standby ณ ตำแหน่งที่สามนะครับ ตำแหน่งผมก็จะมีหนึ่ง สอง สามเนาะ อ่ะหนึ่ง สอง สามนะครับตำแหน่งที่สามก็คือตำแหน่งนี้แหละนะครับ อ่ะส่วนตำแหน่งที่หนึ่งก็คือไปรับสินค้าจากตัวหุ่นยนต์ตัวสุดท้ายนู่นนะครับ อ่าแล้วก็ ตำแหน่งที่สองก็คือมันจะต้องมาส่งสินค้า อ่าชิ้นงานที่ตำแหน่งนี้อ่าผมเพื่อที่ผมจะ โหลดชิ้นงานกลับคืนไปณตำแหน่งนี้นะครับให้หุ่นยนต์ตัวนี้มันทำงานต่อ อ่าให้หุ่นยนต์ตัวแรกตัวสองทำงานต่อนะครับ เห็นไหมครับก็ มอเตอร์หมุนซ้ายหมุนขวาก็จะแสดงณตำแหน่งนี้ด้วย อ่านะครับส่วนไอตัว feed ชิ้นงานข้าวเนี่ยผมก็จะ ใส่ไว้ตรงนี้นะครับเมื่อมันทำงานมันก็จะโชว์เหมือนกัน นะครับ ตอนนี้มันก็จะ ทำงานเป็นกระบวนการผลิตไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไอตัวชิ้นงานที่อยู่ในนี้มันครบเจ็ดชิ้น หุ่นยนต์ตัวสุดท้ายมันถึงจะเรียก เรียกตัวหุ่นยนต์ เอ็ม ไอ อาร์ เนี่ยวิ่งไปรับ ชิ้นงานณตำแหน่งนู้นนะครับ ผมก็สามารถที่จะ มอนิเตอร์ได้ด้วยนะครับแล้วก็ control ได้ด้วย ผ่านไอตัวหน้าจอนี้เลยนะครับ หน้าจอนี้เราก็เขียนเหมือนกันกับ เอช เอ็ม ไอ เลยนะครับดึงปุ่มกดดึง ตัว lamp ขึ้นมาโชว์ได้นะครับ อ่ะชิ้นสุดท้ายแล้ว ชิ้นสุดท้ายนะครับ อ่าก็จะวิ่งไป นะครับมอเตอร์วิ่งซ้ายวิ่งขวา แล้วก็หยิบนะครับหุ่นยนต์ตัวนู้นหยิบเนาะ หยิบปุ๊บอ่ามันยังเป็นหกอยู่นะครับพอวางปุ๊บก็เป็นเจ็ด สังเกตที่ตำแหน่งนี้นะครับอ่าเมื่อมันเป็นเจ็ดปุ๊บ หุ่นยนต์ ตัวที่ เป็นหุ่นยนต์ตัวที่สาม ครับ
Departure to another location.
อ่า
ออกเดินทางไปยังตำแหน่งอื่น
มันส่งสัญญาณไปที่ เอ็ม ไอ อาร์ นะครับว่าเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่ก็คือเรียกให้มันไป ยังตำแหน่งที่หนึ่งนะครับ ยังตำแหน่งที่หนึ่ง ใช้ข้อมูลในการสื่อสารกันนะครับ กำลังวิ่งไปมันก็จะกระพริบนะครับไฟตรงนี้ เหมือนกันกับ PLC ข้างล่างเลยนะครับ พอมันเข้าได้มันก็จะติดค้างนะครับ PLC ข้างล่าง กับตำแหน่งนี้ก็คือ สื่อสารกัน
Pick up the product.
มารับสินค้า
อ่าเห็นไหมครับ พอไปถึง มันก็จะ standby นะครับมันก็เป็นหนึ่งร้อย อันนี้คือข้อมูลที่อยู่ใน PLC ตัวนี้นะ อ่าซึ่ง PLC ตัวนี้ กับตัวหุ่นยนต์ เอ็ม ไอ อาร์ เนี่ย ก็สื่อสารกัน นะครับ ผ่านในตัว ผ่าน PLC Register เดี๋ยวผมเปิดให้ดู PLC Register ก็คือ ตำแหน่งนี้ นี่ตำแหน่งที่หนึ่ง ตำแหน่งที่สิบ อ่ามันก็เป็นหนึ่งร้อยเหมือนกันเห็นไหมครับ อ่า process นี้ก็จะ ทำงานนะครับหุ่นยนต์ตัว ที่สามมันก็จะหยิบชิ้นงานออกมาใส่หุ่นยนต์ เอ็ม ไอ อาร์ เนาะ ทีละชิ้นทีละชิ้นจนครบ ทั้งเจ็ดชิ้น นะครับไอตัว Genesis หกสิบสี่ SCADA เนี่ยมันมี ข้อดีตรงที่มันสามารถที่จะ บันทึกข้อมูลที่เป็น Database ได้ด้วยนะครับ Control ได้นะครับ Monitor ได้ครับ ก็ เรียกว่าครบครับ เขียนโปรแกรม PLC เขียนโปรแกรมหุ่นยนต์นะครับ แล้วก็ เขียนโปรแกรมตัวของ SCADA นะครับ SCADA มัน สามารถที่จะเป็น ไอ โอ ที ได้นะครับ เป็น Database ได้นะครับ ตอนที่มันหยิบออกมาเนี่ยครับ ผมเขียนโปรแกรมว่าเมื่อตัว หุ่นยนต์มันหยิบออกมาเนี่ย พาเลทในนั้นอ่ะมันเหลือเท่าไหร่มันก็ต้องลบออกด้วยนะครับ ตอนมันเติมไปอ่ะมันเติมไปเป็นเจ็ด ตอนนี้พาเลทเหลือแค่สองนะครับนะพอมันวางปุ๊บ ตอนมันวางมันก็จะเหลือหนึ่ง อ่าตอนเขาวางนะครับ ก็จะเหลือหนึ่งก็คือลบ ลบไปทีละหนึ่งค่านั่นเองนะครับ ก็คือ พอเราดูในนี้เราจะรู้ว่าใน ชั้นพาเลทอ่ะชั้นวางของนะ ชั้นวางชิ้นงานตรงนั้นนะครับ สุดท้ายนะมันมีชิ้นงานเหลือเท่าไหร่ พอวางปุ๊บก็เหลือศูนย์ เสร็จแล้วก็สั่งหุ่นยนต์นะครับ ไปที่ตำแหน่งที่สองอ่าผมใช้เลขสิบสองเนาะ เขาก็จะสั่ง ไปที่หุ่นยนต์
Departure to another location.
ออกเดินทางไปยังตำแหน่งอื่น
ตัวนู้น เพื่อที่จะวิ่งมายังตำแหน่งนี้นะครับ อ่ะอันนี้มันก็จะกระพริบตรงนี้เนาะเพื่อถ้ากระพริบนี่ก็คือกำลังจะวิ่งมานะครับ เท่าเหมือนกันกับ PLC ตัว นู้น
Come deliver the product.
พอมาถึงปุ๊บมันก็จะติดค้างแล้วก็
มาส่งสินค้า
standby นะครับ ผมก็จะ หยิบเอา ชิ้นงานไป ฟีดเข้าสู่ ตัว ชุดฝึกอันนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็เขียนโปรแกรมให้มัน วิ่งไปยังตำแหน่ง standby นะครับ ตำแหน่งที่สามสีเหลืองนั่นแหละครับ
Waiting.
กำลังรอ
โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ ตัว SCADA Genesis หกสิบสี่ ครับ โอเคครับ